ชาวแคมป์สานตะวันส่งเสียง จุดไฟพร้อมกันครับผมเนาะชูมือทุกท่านครับผมเนาะ เพื่อส่งสัญญาณความสำเร็จในกิจกรรมในครั้งนี้ปีที่สิบหกแคมป์สานตะวันครับผมเนาะ ปรบมือช่วยกันครับผมนะให้กำลังใจนะครับในการจุดไฟครับผมเนาะ ขอบคุณ พี เอฟ Furniture นะครับผมเฮ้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  ช่วงนี้มีคนดังครับผมคนดังคนดัง ดังไฟครับดังไฟ
เฮ้ สวัสดีชาวแคมป์สานตะวันครับ ไม่โดนเขาหลอกอีกแล้ว แม่น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจอยากได้เพชร ต้องมาโศกา น้ำตาเล็ดคิดว่าเข็ดก็ยัง เฮ้ ไปโดนเขาหลอกอีกซ้ำน้องไม่จำไว้บ้าง อย่าไปหลงเพลินกับเงินคำ ที่คนรักจริงกลับช้ำช้ำต้องมานั่งช้ำใจ
วนรอบเลยครับวนรอบเลยเดินเดินเลยครับเดินเดิน
อดีตว่าพี่จน
วนเลยครับวนเลย
จะจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชม
วนรอบกองไฟเลยครับวนรอบเลยเดินรอบเลย
จนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงเอาโอ้ยแม่พวงมาลัยชะเออเอยมันสะใจไหมน้อง กลับมาซะเถิดคนดี มารักกับพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเองเขาเอ็นรอลูกคนหัวปีราคาไม่มีพ่อและพี่จะขอรับเอง อ่ะช่วงนี้รำวงย้อนยุคสักหน่อยแล้วกันนะ
วนไปเลยครับวนไปเลยสามรอบนะครับสามรอบอ้าวสามรอบแล้วขอสามรอบครับ
แดนเซอร์สาวสวยเดินทางมาถึงแล้วแล้วกันนะ ขอบคุณอภินันทนาการจากอาจารย์บาสแล้วกันนะ
ขอ ขอสามรอบครับขอสามรอบนะครับ
ชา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 
ไปจับไปเลยครับ
ขอเสียงคนโสดหน้าตาดีหน่อยเร็ว อดีตว่าพี่จนจะจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงเอาโอ้ยแม่พวงมาลัยชะเออเลยมันสะใจไม่น้อง กลับมาเสียเถิดคนดี มารักกับพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเองเขาเอ็นร ลูกคนหัวปีละถ้าไม่มีพ่อและพี่จะขอรักเอง